เป็นอันนั้น
เดินนั่นเด้อ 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 นั่นเด้อ ปล่อยไปตรงเจ้ากะไปนาเก็บหอยเก็บปูเดินนั่นเด้อเดินนั่นเด้อ นั่น เด้อนั่นเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวเฮ็ดหยังตาดิ
เต้นเนาะ
นี่เป็นคนเดียวนะ
เต้นคนเดียวแล้ว
โอ้เต้นนำเลยปะไหล
มาโลดอยากเต้นม่วนจักแล้วเพลงเด้อนางเด้อมีหยังหาปูหาปลา
เพลงอะไร เด้อนางเด้อ
หาหอย
เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ
หาเขียดหากบ
ไปลงทงลงไห้ลงนา ไปจับปลาจับปูจับหอยเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ
ข่อยจับหอยข่อยจับหนู
ไปลงไห้ลงทงลงนาไปหาเก็บหอยขึ้นโขกขึ้นปลาไปหาเก็บเห็ดเด้อนางเด้อนางเด้อนางเด้อ
ได้เห็ดหยังเห็ดขมก็กิน
ได้เห็ดหยังก็เอามันหมดได้เห็ดหยังก็เอามันหมดเอามาต้มแล้วก็เอามาแกงเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ
แกงฮ้อนๆแล้วก็สด
เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ ไปจังใดอีกน้อตาไปนางไหนก็ไปด้วยกันเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ
ตากับยายอยู่ถึงกันได้จังไหนล่ะเนาะ เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเจอเจอ ตึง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 
นางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ
ตึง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  เก่งเว้ย เสียงแหบแล้ว
โอ้ ผู้เฒ่าเต้นเนาะใครเขาเคย เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อไปลงทงลงให้ลงหน้าไปจับปลาจับปูจับหอยเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อไปลงทงลงให้ลงหน้าจะเอาตะไคร่คอยเอาคาเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ โอ้เนาะ ต้มหนังงัวก่อน ต้มหนังงัวก่อน พี่น้อง วันนี้จะต้มหนังงัวจิ้มบักพริกอย่างแซ่บกินน้ำกันเด้อวันนี้ โอ้ ตาเอาใบตะไคร้มาใส่น้ำบ่
อืม
เอาใบตะไคร้
ใจแม่ ใจ
เอาใบตะไคร้ใบอ่อนๆมาพันๆใส่ให้มันหอม
เดี๋ยวให้
วันนี้จะกินภาพยนตร์งัว กินหนัง ต้มให้มันเปื่อยๆ นะวันนี้ยายจะต้ม โทรทัศน์งัว <laughs> จิ้ม ทำน้ำจิ้มก็ยังแซ่บเลยแต่ว่ามันบ่มีแขว ต้องต้มให้มันเปื่อยก่อน หนังก็หนา หนา หนังงัวต้มเปื่อยๆก่อนมื้อนี้แซ่บๆเนาะ โอ้ เป็นตาแซ่บเด้ เอ้มาเลยมาเลยเอ้า ต้มเปื่อยๆทำพริก ใส่พริกผง ใส่มะนาวโอ้อย่างแซ่บ ลีลาสักหน่อยมันถึงจะแซ่บ ถ้าบ่ลีลามันบ่แซ่บดอกต้มหยังก็ซ่าง ต้องมีลีลา ลีลี ลีลีลี
อ่ะ เปิดหนังกินต้มหนังจ้ะ
โอ้ใส่ใบตะไคร้
ตะไคร้ อืม
ป๊าดใบตะไคร้
อืม
อันนี้ใบตะไคร้ตานี่เดี๋ยวใบตะไคร้
อืม เออ
โอ้อ้าวใส่ลงไป
ใบที่ใส่ ใบ ใบที่ยกก่อมากับ มันหนักโพด
อ้าวหนังงัวใส่ลงไป เย้ อันนี้คือลีลา การแสดงของหนังภาพยนตร์งัวนะคะ อ้าว ลี ตา ตาเอ้ยอ่ะเอ้าลี
หนังไทยบ่มีเด็ก
ลี ลีอู้คือหลายแท้ตา
อืม
ลี
หลายก็ดีเนาะ
ลี ลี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  โอ้ยังไม่หมด โอ้ยนี่เลย อ้าว ลี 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 ลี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 
หวานบ่มี
<laughs> โอ้ลีลาหลาย อย่างอีหยังหนอต้ม อ้าวเดือดนะฝาหม้อมา ดูใส่ ดูใส่ละฝาหม้อ ต้มหนังวัว ใส่เกลือสักหน่อย เกลือ ใส่เกลือสักหน่อยมันจังมีรสชาติเวลามันเปื่อยๆปุ๊บเอามาซอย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 จิ้ม เกลือ
ภาพยนตร์โค
ใส่ เกลือสักนิด เอาน้อยเกินเนาะเอาอีกจักหน่อยไป ไอโอดีน เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเต้นมาแรกก็มาต้มหนังงัว จะได้กินมีแห้งจะได้ไปเต้นอีก จะได้ไปเด้อนางเด้อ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 เดือดไวๆเด้อ กินอิ่มแล้วจะได้เด้อนางเด้อ เดือดไวๆ ปิดฝาหม้อ ออกกำลังกายเหนื่อยแล้วก็มาต้มหนังงัว มากินน้ำกันเด้อ แซ่บๆ ซอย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 เอาพริกผงมาซอย
ซอยจิ้มซอยจิ้ม
กินแซ่บเด้
ตอนนี้ ยังบ่มีแขวต้องต้มเปื่อยๆก็ยาย โอ้ยายเอ้ยเปียยังเนี่ย
เอ๊ะ
เนี่ย
โอ้ยมันกำลังเดือด
เดี๋ยวไป
สิฟ้ากินไปใส่สิฟ้าไปเต้นนี่
ซอยจิ้มน้ำเนาะ
เดี๋ยวค่อยกินให้มันเปื่อยก่อนจะได้เดินนางเด้อเดินนางเด้อเดินนะ
เต้นมาเนี่ยเรากับ
เดินนางเด้อเดินนางเด้อ
อันนี้ตัวเนาะ แต่ เต้นมาเนี่ยเราก็มากินตัวเนาะ
กินเนื้อแล้วก็มากินตัวเนาะ ต้มเหนื่อยแล้วก็มากินตัว ต้มหนังงัว ปื๊ดเป็นตาแซ่บนะเดี๋ยวซอยซอย เนี่ยต้มหนังงัวจ้ะ พอเดี๋ยวเราจะเอาไปซอยจิ้มพริกผงเป็นตาแซ่บเด้เนาะ
โอ้ เก็บมะนาวเฮ็ดน้ำจิ้มจักหน่อยก็ยาย โอ้มันถึงมาลนหลายจักอย่าง
เฮ้ย
โอ้ยลนเต็มเลย
โอ้คือลนคักแต่ตา
โอ้ เก็บจักหน่อยดูโอ้
หาเลือกเอาแน่ คือหลายแท้โอ้คือล่วงหลายแท้ตา
โอ้ มีงามประมาเก็บเอาเนาะ
ปาดมะนาวร่วงเต็มดินเลย
เต็มที่ดินเลยก็มีพุ่น
เอาไปเฮ็ดน้ำจิ้มหนังวัวเตะ
โอ้
หาเลือกเอาแน่
เอาหน่วยน้อยๆก็พอเนาะสิเนาะ
นี่นะ
โอ้ย ทำนี่ก็พอวะ บีบใส่เบิดนี่โอ้ยย่างเปรี้ยวเลยยาย
ปาดก็มาล่วงหลายแต่ตา
มึงมาโอ้ย
เออ
มะนาวข่อย
เฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บๆเด้อ
เออ
เอ๊ะเทดู
ยายเทหนังไว้ให้แน่
อ้วนเปื่อยแล้วล่ะเนาะ
เปื่อยบ่ เทเบิ่ง โอ้เป็นตาแซ่บแท้
หนังงัว
เดี๋ยวซอย รอซอยอย่างเดียว
โอ้ยังเปื่อยอย่างดีเลย
แม่นบ่
เท เอาเทเลยบ่ไรล่ะ
เออ
เออ
ฉลาดแท้
นี่ โอ้ยยังเปื่อยเลยตา
โอ้ยาย ลองซอยดู ซอยหนาบ่ยาย จังซี่บ่
ก็ เอาที่เอานี่ก่อนบ่ไร เออ
เนาะจังซี่เนาะ
ซอย
ต้นน้อยหลายมันก็
อันนี้อย่าเพิ่งซอยเด้อตาเอา
เอาไปแกงขี้เหล็กน้ำ แกงคุณเหล็ก ซอยไว้หลานที่ขโมยกินเบิดตัว
ซอยซอยซอย
ไหนเอาใส่ตรงไหนล่ะ
ใส่ตรงนี้ โอ้ยังเปื่อยเลย พี่น้องเอ้ยเปื่อยเลยเด้อนี่หนังงัว ต้มจนเปื่อยแล้ว
คือเพราะมันใส่
ต้มจนเปื่อยเนาะนี่ ทีนี้จะทำพริกจิ้มแล้วบัดนี่
เดี๋ยวซอยก่อน ซอยแล้วก่อน ทำพริกจิ้ม
กล้องมองเห็นบ่กล้อง เออ
เห็นบ่ แหม่เว้ย กล้องก็อยากกินคือกันตัว มัน
เออ
ซอย
เอาอันน้อยๆมันตาเออบ่ต้อง น้อยเท่าไหร่ เดี๋ยวลองชิมดูก่อนเด้อ
ตลาดแท้คนหนึ่งซอยคนหนึ่งกินเนาะบ้า
อย่างเปื่อยเลยอย่างแซ่บเลย ขนาดยังบ่ทันได้จิ้มพริกนะนี่แซ่บขนาดนี้โอ้ย
ไอ้กินที่พิเศษขนาดไหนเลย
นี่เอาอันน้อยๆมันตา
เอาอันใหญ่ๆไปไว้ทั้งพุ่นอันใหญ่ๆไปไว้ทั้งพุ่น
แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ยเนาะต้มจนว่าเปื่อย ตึ๊ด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  โอ้ยยังเปื่อยเลย เออเด้งดึงดึงเอาเด้งดึงดึงเลย
เห็นมันตกขี้ดินซะเด้อ
โอ้ยมีขี้ดินดอก
ไว้จากอันนอก
ซอยเราก็ทำพริกจิ้มเนาะมากินน้ำกันเด้อพี่น้อง
ไว้แกงใส่ขี้เหล็ก
กินหนังงัวจ้ะ
ไม่ให้กินหรอกหวง ย่านมันเบิด น้ำจิ้มพริกผง
โอ้ย โอ้ยหอมกรุบเลย
หอมแล้วเนาะ
หอมจังเลยหนังวัว ใส่แต่ไข่น้ำเนาะใส่เกลือโอ้ยแซ่บแล้ว
ใส่เกลือเลย
มาต้มใส่เกลือเราไว้เนาะ
น้ำปลาเขาคือเปิดสั่ง
เออเปิดใส่ไปเลย หิวแล้วเด้ หอมเปรย์ผักชี
คือเอามาหลายแท้
ก็ใส่ยังละน้อยจ้ะเออนี่ ใส่หอมเปรย์ต้นนึง
นาว เบิ่งหน่วยบอกนาวไปใส่เบิดนี่คือยีเปรี้ยวดีเนาะ เปียกมันออกก่อน
ใส่ซ้ำนี้พอ หอมเปรย์ผักชี ต้นหอม
ผักยี่หร่าเขาเอื้อนหอมเปรย์สิ
เออผักชีฝรั่งผักชีใบเลื่อย พอเดี๋ยวมันเปรี้ยวพอ
เอื้อนหอมเปรย์บ่ฮู้
โอ้ ผงนัวใส่ยัง
ใส่แล้วเบิดมันเบิดแล้ว
ฮะ
มันเบิดมันเหลืออยู่หน่อยนึง
ใช่เลยสิ คนก่อนที่
ขนให้แม่
เออ
เด็กซี่จะนิ้วอะไรไหม
คนก่อนคนก่อน คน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  น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม หนังวัว
แซ่บ
เด้อพี่น้องเลยมา
มะนาวก็ลูกใหญ่ มะนาวยักษ์ ใครอยากได้มะนาวลูกใหญ่เอาไป ทำเป็นน้ำมะนาว มาเอาเด้อเต็มเลย มาเอาโลด ขี่รถบัสมาเอาก็ได้เด้อพี่น้อง
ถามหาก็ได้ อยู่สีคิ้วนี่แหละ หมักนาว
ไปเลยเลยเลยเดี๋ยวยายตักข้าวเนาะ โอ้ยตักข้าวกินก่อน กินอย่างนี้แหละเนาะตาเนาะ
กินยังพี่ว่าจะกินยังไง
มันก็แซ่บตัว นี่ล่ะ กินอย่าง หลายแท้กินซ้ำนี่ก็ดีแล้ว
อ้าวใส่ลงไปนี่
ยายบอกว่าฝาหม้อ <laughs> ซื้อใหม่ได้ยังตาเนี่ย
บ่
เออเนี่ยซื้อใหม่ได้ยังเนี่ยโอ้
ประหยัด
นี่ ซื้อใหม่ได้แล้ว
ซื้อมายังไง นี่ เดี๋ยวตา
นะ เยอะไหมตา
ไม่เยอะปานใดหรอกยังอิ่มอยู่
โอ้นี่ข้าว
เดี๋ยวอยู่ค่อยกินไหม
เต็มหม้อเลยตา พอก่อน
พอก่อน
หูจักว่าพ่อนี่แม่ตักบ่ปากบ่จาหูจักพ่อแน่เอานี่เนมจิ้ม
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย มา กินน้ำกันนี่หนังวัวพี่พริกจิ้มนี่โอ้ยเบิ่งเด้อพี่ เอ้ยยังแซ่บ ยังแซ่บยังนัว มา
มากินนำกันเด้อ กินหนังงัวพี่น้อง กินจังซี่ล่ะอาหารพื้นบ้านของเฮาเนาะ
มันคือเสียบบ่เข้าล่ะ
กินบ่ยากดอก กินง่ายๆนึง
นี่เนาะเนี่ย อ้ำ
โอ้เป็นตาแซ่บเนาะ เอานัก แซ่บบ่
แซ่บไหมยาย ปล่อยว่าสู่มือไปวะ
เอามือก็ได้ตัว เดี๋ยวลองดู แซ่บเนาะ เอามือจับเลยจ้า
เฮาไม่ใช่ไทยกรุงเทพ ขึ้นซ่อมไม่เป็น
แซ่บเนาะ ต้มเปื่อยๆจังซี่
นี่
มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะว่าตายายบ่เอิ้นกินหนังงัวต้ม
จับหนัง
เต้น เหนื่อยแล้วก็มาต้มกินหนังงัว นักเต้น
ไปหาจับปูจับปลานี่ไงแล้ว
คนสุดท้ายมันจะกินต้มหนังงัวเนาะตาเนาะ เอามือนี่แหละ
ตาก็บ่มีแขวนี่ <coughs>
แซ่บ
นานได้ยายไปเลยกิน อันนี้ไว้แกงใส่ขี้เลยเชียว
เอ้ย กินกระซ่อนบ่แซ่บดอกนี่แหละ ซ่อนโบราณตา กินอย่างนี้แหละเด้อ ซ่อนโบราณ ใช้มือ มือล้างมาแล้ว
กระบวงโบราณเนี่ย
แซ่บ โอ้แซ่บแต่ว่า อาหารบ้านๆพื้นบ้าน
ซื้อมาหน่อยเพิ่นเนาะยาย
มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง หนังงัว มือหันอยู่
บ่มีแขวมันติดมันยำแล้วมันมื่นไปทางนี้แล้วก็มื่นไปทางนี้ยาย
เออแซ่บนะตาเนาะ แซ่บๆนำกัน
แซ่บนัว
โอ้ยเผ็ดพริกเผ็ดแซ่บนะ
เอา
มามามากินนำกันพี่น้อง
บ่แม่นน้ำตาล
เปื่อยแล้วดูเนี่ยเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งก่อนจะได้น้ำไหลน้ำลายไหล
บ่แม่นไหลแต่ที่แรก
เปื่อยเด้ <laughs> เปื่อยเปื่อยเด้อย่างแซ่บเลยมากินนำกันเด้อ